โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Luzifer Channel ครับ ผมอาร์ Luzifer ครับ วันนี้อยู่กับเกมอ่า Wo Long Fallen Dynasty เนาะ เป็นเกมสามก๊กแนวโซ อ่ะ ก็พอดีเกิดผิด ผิด ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ก็คือ เล่นแล้วไม่ได้อัด ไป start Visual Camera แทนที่จะกด record เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น chapter สองครับ จริงๆผมเล่นผ่านไปแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวจะมารีให้ดูเท่าที่จะรีได้เนาะ แล้วจะโพสต์ก่อน chapter สามอ่ะ โอเค เราจะมาดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านที่ที่มันเป็นด่านนี้เนาะ อ่ะ โอเค
You. You will pay for my brother's injury! Not bad. Not bad at all!
เตียวหุยครับ
Won't you stop, Yide? Don't be so reckless, Yida. These brave warriors saved my life. Huh? What? Mm. <laughs> My apologies. I got ahead of myself. <laughs> Okay. It's time to find out how strong you really are. How about we play a little game? Who can take out the most rebels? You or I?
ก็คือเขาก็ชวนเราไปลุยแหละ ขอโทษแต่เขาก็ชวนเราไปลุยเนาะ เพราะว่าเตียวหุยเข้าใจผิดนึกว่าเราเล่นเล่าปี่ อ่ะ ทีนี้ ผมจะเข้าไปเล่นใน chapter นี้ครับ เกราะเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะว่าจริงๆคือผมก็ใช้เกราะ เกราะเดิมในในตอนที่หนึ่งแหละ มาจนถึง ครึ่งหลัง แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ถ้าเกิดพี่น็อตมาพี่น็อตช่วยยับเลยช่วยได้เยอะเลยแหละ แต่เนื้อเรื่องตอนนี้ผมกับพี่น็อตก็คือเท่ากันแล้วครับ แต่พี่น็อตเล่นเล่นธาตุดินเนี่ยพี่น็อตเลยถึกมาก แต่ผมเล่นธาตุไม้ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมเลือดเยอะ แต่ผมไม่ถึกครับ ประมาณนี้ โอเค ก็คือทั้งหมดเราเราผ่านเกือบหมดแล้วเนาะเราขาดแค่ เราขาดแค่อะไรอะ ธงสองอัน
The Yellow Turban's leader here might give us problems. They use these bizarre techniques, you see. So our militia allies are now too scared to go on the offensive.
ก็ถ้า เกิดหาธงอีกสองอันเจอก็จะดีมาก แต่ว่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเนาะ
Weren't you with the militia as well? If you think you've got more spine than them, you'll have to prove it.
Yida's never had a way with words, but what he says is the truth.
จิ้มทีเดียวแตกเลย ตอนนี้
We came here with our force, but being few in number, we have struggled to advance.
อ๋อผมเวลสิบผมเวลสิบแปด คือเริ่มเริ่มด่านมาพอเรามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเรามีธงปักไว้แล้วอ่ะเราจะเริ่มด่านมาที่เลเวล สูงสุดที่ธงรับไหวครับซึ่งมันคือเลเวลสิบแปดเนาะ แล้วธงวงนี้ก็คือปักไว้หมดแล้ว ก็ก็มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่ละถ้าเกิดอย่างนี้
Hey! Look up there! How did those rocks get piled up like that?
อืม อ่ะ นี่ไง ขาดอีกธงหนึ่ง ตอนนี้เวลสิบเก้าแล้ว โอ เคตก
Don't try and bite off more than you can chew. You need rest.
<laughs> เติมเลือด ผมเจอ ข้อเสียของดาบดาบสั้นละ ก็คือถ้า ถ้าจิ้มอะครับถ้าจิ้มของ ไอเนี่ยมันสั้นมากมันสั้นจนมันไม่ถึง จนมันไม่ถึงตอนที่ตอนที่เคาน์เตอร์ได้อะมัน มันสวนไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน ก็เหมือนเหมือนมันมาย้อนให้ดูนะ ตรงนั้นปักแล้วขาดธงอันหนึ่งอะธงแม่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไง ผมจะขึ้นไปเล่นข้างบน ยาหมดแล้วเนาะ เติมยา เหลือ ตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนี้เพราะว่าตอนนี้เลเวลมันเยอะแล้วนั่นแหละ
The enemy has made it this far. Someone inform the General of Earth at once!
อยากหาธงให้เจอยังไงก็อยากหาธงให้เจอ มีการดักด้วย
A prize worth far more than its weight in gold.
Rushing for victory can oft lead to defeat. Step back. I shall handle this.
ตรงนี้คือตรงที่นกอยู่
They're not half bad.
ไม่เจอหรอก ถ้าไม่เจอก็ก็ไปเลยก็ได้ โอเค อืม ไม่มี cutscene ด้วย
Just try to evade my sorcery, if you can.
Come on! Bring it on! The way you fight. You're the one who slew my brother. Fine. I'll strike you down for what you did. <sighs> Not bad. A bit more and we've got this!
อืม เจ็บเว้ย
Rise, comrades. You may not rest yet. The yellow heaven must rise. Ah! I will not be stopped by the likes of you. Burn in the fires of hell. Hold on there a second. I'll back you up. The yellow heaven.
ประมาณนี้
Elder brother, we'll see it done. Bring prosperity for all.
ร่างจริงมันอยู่ตรงนั้น ก็คือ ก็คือ อันนี้คือจบบทที่สองครับ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดู cutscene แล้วกันว่า เตียว เตียวเปาเมื่อกี้ แซงเปาอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่เล่นมาจริงๆมันผ่านอะไรมาบ้าง มันจะผ่านนกผ่านอะไรพวกนี้มาแหละ แต่ว่ามันผ่านมาแบบเลเวลอย่างน้อย ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราเปลี่ยนด่านไปเราจะต้องเริ่มเก็บเลเวลใหม่คือที่ศูนย์เนาะ แล้วมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ โอเค process
เกมอะไรพี่บอก
Wo Long Shadow Dynasty Fallen Dynasty เลยมั้ย
เกมใหม่เหรอ
เกมเก่า
Come with me.
ภาพมันดูแบบ
สามก๊ก
อืม
You're late,
ไม่แต่ภาพมันดูใหม่อยู่นะ
Amon.
สองพันยี่สิบสามอ่ะ
And
โห
who are they?
You will enjoy this. They are the ones who took down Zhang Jiao, and I came
ออนไลน์หรือ ออฟไลน์
Co-op สามคน
upon them by chance, who would not be tempted to bring them along.
โต
Is that so?
โตคอสาม
อืม
I'm Yuan Shao, Colonel of the Central Army. I've known Cao Cao since he was a stripling.
Hmm. Even the counselors of state can now approach Jiang Rang now. And yet, that doesn't mean nothing can be done.
As I expected. So this well is a secret passage. Very well, I will lead the way.
However, if this passage is blocked, there's no way back.
ต้องภาษาจีน ซับอิงพี่ จะได้เข้าถึง
We should leave a lookout here.
อืม ไม่ต้องเข้าถึงหรอก
I will be on watch.
แบบเนี้ยดีแล้ว พี่บอกฟังอย่างเดียวไม่ต้องอ่าน
Jiang Rang is a high eunuch that controls many political fields.
อันนี้
Yet he has not been seen in the imperial court for a long time.
<coughs> อันนี้จริงๆไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้ควรจะเป็น chapter สี่เนาะ
No, instead he is said to hide away in that manor of his that oozes a malicious chi.
แต่ ว่าเดี๋ยวเราจะ เราจะออกไปดูข้าง นอกดีกว่า นี่มันอยู่ใน sector ของ chapter สอง <coughs> ของของตอนที่สองที่ผมเล่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปดู theater กันดีกว่าว่า ว่าเมื่อกี้ที่เจอมันมันคือประมาณไหน อ่ะเมื่อกี้ที่เจอคืออันนี้
Lord General of Earth! The enemy is almost upon us. Please, my lord, order a retreat. Do not falter, for our mission is clear. To bring the world under the yellow heaven. Oh. Oh. Those foolish enough to stand before us shall know true regret for their folly.
อ่ะแล้วก็เป็นฉากสู้เมื่อกี้เนาะ พอหลังจากนั้นก็จะเป็นอันนี้ หลังจากฆ่าเสร็จ หลังจากหลังจากฆ่าตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วก็จะเป็นอันนี้
Ha! He can blather away in the afterlife now. Brother, you know what to do. <laughs>
Hmm?
Come on, let's get it done.
Dragon of Heaven, bear witness to our unshakable bond and unbreakable will!
Corrupt officials, eh? That's good. I will do justice to them for what the law has not done.
My dutiful blade has slain thousands of scoundrels.
And yet there's no end to it. It's as if this war only claims the decent men, leaving nothing but scum.
As true warriors, we are honor-bound to defend the innocent.
I'll prove I'm no mere brawler. I want to see people smiling again, and I'll do what it takes so they can.
With chivalry in our hearts, let our strength match that of the Qinlong itself.
ก็คืออันนี้คือ summon ที่ผมใช้เมื่อกี้
What a feeling! We've not done that since back at the Peach Orchard.
Indeed. My soul has not been stirred like that for some time. Brother, you are unharmed.
The Yellow Turban soldiers have left the area. Take the path behind the altar and go to Guansong.
We will follow and no doubt meet again.
ก็คือ ตัวเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้ตรงกับนิยายสาม ก๊กเต็มๆเนาะแต่ว่า
Assuming you don't get yourselves killed!
เขาก็ทำออกมาได้ดีกึ่งหนึ่งแล้วครับ ตามตามที่เท่าที่ดูนะ โอเค อันนี้อยู่ใน chapter สามเนาะก็อ่าอันนั้นอยู่ใน chapter สามโอเค คร่าวๆก็คือประมาณนี้ครับ chapter สองอาจจะสั้นนิดนึงเนาะยี่สิบเอ็ดนาที แต่ก็ก็ทำให้ทำให้ได้รู้ว่าอะไร เดี๋ยวผมจะไปอ่าน chapter สี่ต่อแล้ว ก็ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยเด้อขอบคุณที่มารับชมครับ ผมวาว Luzifer ครับ ไปแล้ว